กรรมใหม่ของเรานะคะก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะคะทุกคน นี่เลย ก็คือกิจกรรมใหม่ของเกม Free Fire นะคะ ก็คือของฟรีทั้งนั้นเลย ซึ่งใครเข้ามานะคะก็จะได้ของฟรีกันหมดเลยนะ บางอย่างเขาก็อาจจะเอาของซ้ำบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับซีของเรา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาหาคนเข้าแคนกันบ้าง ห่างหายไปนานนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เลยแคนของเรานะคะ เราไม่ได้จำกัดอะไรมากนะคะ นี่นะคะ ID แคนของเราก็จะเป็น นี่ค่ะ ซึ่งแคนของเราก็จะมีสมาชิกน้อยนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไทม์น้องโปรบอันนี้ก็ลบเกมไปแล้ว อันนี้ ID ลองนะคะ อันนี้น้องโมใครก็ไม่รู้อะอลินอันนี้ก็ไม่รู้ใคร มีแต่คนลบเกมไปแล้วทั้งนั้นน่ะทุกคน ก็คือมันจะมี ID หลักกับ ID รองเรา2 ID ที่จะเข้ามานะคะทุกคน เข้ามาดันแรงเข้ามาดันแคนนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจเข้าแคนนะคะ ก็แอด ID เรามานะคะทุกคน ว่าส่งอะไรให้นะคะทุกคน อย่าลืมแอดกันมาด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าแอดเรามาแล้วก็สามารถบอกเราได้นะคะว่าอยากเข้าแคนเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบนะคะ เพราะว่าช่องเราก็ลงทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ลงคลิปไม่เยอะบ้างน้อยบ้างนะคะ ก็ตามสไตล์ของเรา คลิปบางคลิปก็ตัดบ้างไม่ตัดบ้าง เพราะว่ามันไม่มีเวลา เสียงแหบนิดนึงสำหรับใครที่อยากเข้าแคนนะคะ ID แคนมา นี่คือแคนของเรา เกียรตินิยมนะคะ ก็มีประมาณ 5,000 ID แคนของเราก็คือ 0343 ไม่ใช่ 034 ID แคนของเราก็คือ 304397119 แล้วก็ 13 ค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ